ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Meridian ครับ ช่องทีเรื่องธุรกิจต้องเข้มข้นแล้วก็ ต้องถึงใจคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ เรื่องที่แบบว่าสะเทือนวงการมาคุยกันเลยนะคะ
ใหญ่จริงครับ โอ้โห เรื่องช็อกโลกธุรกิจญี่ปุ่นเลยทีเดียว คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ ยักษ์ใหญ่เครื่องดื่มอาซาฮิกรุ๊ปโฮลดิ้งส์ที่เรารู้จักกันดี โดนโจมตีทางไซเบอร์ครับ จนระบบล่มไป ทั้งประเทศเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่แบบคอมดับนะคะ แต่มันคือฝันร้ายทางธุรกิจจริง ๆ ค่ะ ระบบสั่งซื้อ ระบบขนส่ง แล้วก็ระบบผลิตคือหยุดหมดเลย
เบียร์ขาดตลาด ร้านค้าร้านอาหารโกลาหลกันไปหมดเลยครับ เรื่องนี้กระทบถึงปากท้องคนธรรมดาคนเดินดินอย่างเราๆท่านๆจริง ๆ นะครับ
แล้วความเสียหายล่ะคะ ประเมินกันว่าสูญเสียรายได้วันละประมาณ 1,000 ล้านบาท ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด 1,000 ล้านบาทต่อวัน หุ้นนี้ร่วงระนาวเลย
ยังไม่พอครับ มีเสียงกระซิบมาอีกว่า ข้อมูลลูกค้าอาจจะรั่วไหลด้วย โอ้โห วิกฤตซ้อนวิกฤตเข้าไปอีก
คำถามใหญ่เลยก็คือ ทำไมบริษัทระดับโลกอย่างอาซาฮิถึงได้เปราะบางขนาดนี้นะคะ ไอ้ระบบการผลิต ระบบจัดส่งแบบ just in time ที่เคยเป็นเหมือนไม้เด็ดเลยอะช่วยลดต้นทุนเนี่ย กลับกลายเป็นจุดตายหรือเปล่าคะ
แล้วใครล่ะครับที่เจ็บตัวที่สุด ใครฉวยโอกาสได้จากวิกฤตครั้งนี้ บทเรียนราคาแพงครั้งนี้เนี่ย มันสอนอะไรธุรกิจทั่วโลก รวมถึงบริษัทในบ้านเราประเทศไทยด้วยล่ะครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเหตุการณ์ที่ทำให้อาซาฮิแทบเป็นอัมพาตไปเลยนะคะ แต่มองจากสองมุมที่ ต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ
ครับ ผมจะมองในมุมของคนที่เห็นว่า นี่คือสัญญาณอันตรายร้ายแรงเลย เป็นบทเรียนที่ตอกย้ำว่าความมั่นคง ความแข็งแกร่งจากภายในเนี่ยสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดจริง ๆ ครับ
ส่วนดิฉันจะมองต่างมุมค่ะ ดิฉันเห็นว่านี่อาจเป็นเรื่องเจ็บปวดนะคะ แต่ก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ที่จำเป็นมากๆ และเป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสใหม่ๆ ในโลกธุรกิจที่ตอนนี้ทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดแล้วค่ะ
เรื่องนี้มันแน่ครับ แล้วก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ ผลกระทบต่อชีวิตประจำวันต่อธุรกิจร้านค้าต่อบริษัทในไทยจะเป็นยังไง หาคำตอบไปด้วยกันกับ Meridian ครับ และถ้าชอบการวิเคราะห์แบบถึงเครื่องถึงคิงแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ในมุมของผมนะครับ เหตุการณ์นี้มันคือหายนะชัดๆเลย ไม่มีคำอื่นเลยจริง ๆ มันฟ้องให้เห็นถึงความเปราะบางแบบสุดขีดเลยครับของธุรกิจยุคใหม่ ที่พึ่งพาระบบดิจิทัลมากเกินไป โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มที่สินค้ามันรอไม่ได้ หยุดผลิตหยุดส่งคือจบกันเลยครับ
ดิฉันเข้าใจมุมนั้นนะคะ แต่ว่าขอแย้งนิดนึงได้ไหมคะ คือดิฉันมองว่านี่ไม่ใช่แค่หายนะ แต่มันคือสัญญาณเตือนหรือ wake up call ที่ดังมากๆ แล้วก็ชัดเจนที่สุดครั้งหนึ่งในรอบหลายปีเลย เป็นสิ่งที่อาจจะต้องเกิดเพื่อให้ทั้งอุตสาหกรรมตื่นตัวกันจริง ๆ ค่ะ
สัญญาณเตือนที่ต้องจ่ายด้วยความเสียหายมหาศาลนะครับ ระบบสั่งซื้อออนไลน์ ระบบจัดการคลังสินค้า ระบบขนส่ง ระบบการผลิตในโรงงานคือหยุดชะงักไปหมดเลย ลองคิดดูสิครับ เงินหายไปจากกระเป๋าวันละพันล้านบาท นี่คือราคาของความประมาทหรือเปล่าครับ ราคาของการเน้นแต่ประสิทธิภาพสูงสุดจนลืมเผื่อใจไว้กับความเสี่ยงที่มองไม่เห็น
ค่ะ ความเสียหายมีจริงค่ะ อันนี้ดิฉันไม่เถียงเลย มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ ค่ะ แต่เราต้องมองภาพรวมด้วยนะคะ คือข้อมูลที่น่าสนใจคือ ธุรกิจของอาซาฮิในต่างประเทศทั้งในยุโรป โอเชียเนีย หรือแม้แต่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเนี่ย กลับไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อย เออ นี่มันบอกอะไรเราคะ มันบอกว่าการแบ่งส่วนเครือข่าย หรือที่เรียกว่า network segmentation น่ะ มันป้องกันได้จริง การออกแบบระบบที่ดี ที่แยกส่วนธุรกิจที่สำคัญออกจากกัน มันช่วยจำกัดความเสียหายได้ อาซาฮิเองก็ทำได้ในต่างประเทศนะคะ แต่น่าเสียดายที่อาจจะยังทำไม่ได้ครอบคลุมพอในบ้านเกิดตัวเอง
แต่ปัญหาคือในบ้านตัวเองเนี่ยแหละครับที่เสียหายยับเยิน ระบบโลจิสติกแบบ just in time หรือ JIT ที่อาซาฮิใช้เนี่ย ที่เขาภูมิใจนักหนาว่ามันช่วยลดต้นทุน ลดพื้นที่จัดเก็บสต็อกสินค้า ให้มีของพอดีขายพอดีส่งเนี่ย มันกลายเป็นจุดตายทันทีเลยครับ พอมันล่มปุ๊บ สต็อกสินค้าแทบไม่มีเหลือ ของขาดตลาดในพริบตาเลย คนที่รับเคราะห์เต็มๆคือใครครับ คือร้านค้าเล็กๆ ร้านอาหาร บาร์เล็กๆ ที่พึ่งพาเบียร์อาซาฮิเป็นหลัก เจ้าของร้านบางคนถึงกับบอกว่า นี่มันปัญหาความเป็นความตายชิคัตสึมนไดของร้านเขาเลยนะ ไม่มีเบียร์สดขาย ลูกค้าหาย รายได้หด โอ้โห มันกระทบชีวิตคนตัวเล็กตัวน้อยโดยตรงเลยครับ
อืม ดิฉันว่าเราอย่าเพิ่งไปโทษตัวระบบ JIT เลยดีไหมคะ คือหลักการของ JIT น่ะมันคือหัวใจของธุรกิจยุคใหม่จริง ๆ นะคะ มันช่วยลดความสูญเปล่า ลดต้นทุน ทำให้สินค้าสดใหม่ถึงมือผู้บริโภคเร็วขึ้น อันเนี้ยเป็นข้อดีที่ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ปัญหาที่อาซาฮิเจอน่ะ ดิฉันคิดว่าไม่ใช่เพราะ JIT มันไม่ดี แต่เป็นเพราะการจัดการความเสี่ยง แล้วก็แผนสำรองฉุกเฉินของระบบ JIT นั้นน่ะ มันยังไม่ดีพอต่างหาก วิกฤตครั้งนี้จะเป็นบทเรียนราคาแพงเลยค่ะ ที่จะสอนให้อาซาฮิแล้วก็บริษัทอื่นๆ ต้องทำ JIT แบบฉลาดขึ้น ต้องคิดเผื่อสถานการณ์เลวร้าย ต้องมีแผนสำรองที่ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่เขียนไว้ในกระดาษนะคะ
หรือเทคโนโลยีที่ใช้ควบคุมเครื่องจักรในโรงงาน ในคลังสินค้า การที่อาซาฮิพยายามเชื่อม 2 ระบบนี้เข้าด้วยกัน โดยเฉพาะกับระบบ OT เก่าๆ ที่อาจจะไม่ได้ออกแบบมาให้ต่ออินเทอร์เน็ตเลยเนี่ย มันไม่ต่างอะไรกับการเปิดประตูหลังบ้านต้อนรับแฮกเกอร์เลยนะครับ ความตั้งใจดีที่อยากจะรวมศูนย์ข้อมูล เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเนี่ย กลายเป็นว่าสร้างจุดอ่อนขนาดมหึมาขึ้นมาแทน แบบนี้จะเรียกว่าอะไรครับ ถ้าไม่ใช่ความผิดพลาดในการออกแบบและบริหารจัดการความเสี่ยง
ค่ะ เรื่องการเชื่อม IT กับ OT IoT Convergence นี่เป็นความท้าทายใหญ่ของทุกอุตสาหกรรมในยุคนี้เลยนะคะ ไม่ใช่แค่อาซาฮิหรอกค่ะ อุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มยิ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ของแฮกเกอร์อยู่แล้ว ลองดูสิคะทั้ง Coca-Cola หรือ Marks and Spencer ในอังกฤษ ก็เคยโดนโจมตีลักษณะคล้ายๆกันมาแล้ว มันคือความเสี่ยงที่มาพร้อมกับยุคดิจิตอลที่เราหนีไม่พ้นหรอกค่ะ ทางรอดไม่ใช่การกลัวจนไม่กล้าเชื่อมต่ออะไรเลย แต่คือการยอมรับความเสี่ยง แล้วก็ลงทุนค่ะ เพื่อป้องกันและรับมือกับมันอย่างจริงจังต่างหาก วิกฤตเนี่ยแหละค่ะ ที่จะบีบให้อาซาฮิไม่มีทางเลือก ต้องยกเครื่องระบบ ITOT ที่อาจจะเก่าล้าสมัย ให้มันทันสมัย และปลอดภัยมากขึ้น ถือเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตที่ถูกสถานการณ์บังคับนะคะ
แต่ว่าที่รออนาคตที่คุณว่าเนี่ย คนที่เดือดร้อนคือปัจจุบันนะครับ ร้านอาหาร บาร์ ร้านเหล้าเล็ก ๆ ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยหล่อเลี้ยงธุรกิจของอาซาฮิเนี่ย เขาเจ็บหนักที่สุดเลยนะ บางร้านเตรียมปิดกิจการชั่วคราวเพราะไม่มีเบียร์สดขายให้ลูกค้า นี่มันคือภาพสะท้อนความล่มสลายของห่วงโซ่อุปทานในระดับฐานรากเลยนะครับ แล้วความเชื่อมั่นล่ะครับ มันสร้างกันมาเป็น 10 10 ปี แต่พอเกิดเรื่องการสื่อสารจากอาซาฮิก็ดูเหมือนจะล่าช้า ไม่ชัดเจน กว่าจะออกมายอมรับว่าอาจมีข้อมูลลูกค้ารั่วไหล ตลาดก็แตกตื่นไปแล้ว ความไว้เนื้อเชื่อใจจากคู่ค้าจากลูกค้ามันกู้คืนมายากนะครับ คุณว่าไหม
ดิฉันเข้าใจและเห็นใจผู้ประกอบการรายย่อยจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่ง การที่สินค้าเบอร์หนึ่งอย่างอาซาฮิขาดตลาดไปชั่วขณะเนี่ย มันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคและร้านค้า ได้ลองหันไปใช้สินค้าของคู่แข่งอย่างคิริน หรือซัปโปโร หรือยี่ห้ออื่น ๆ ที่อาจจะไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อนก็ได้นะคะ มันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงความภักดีต่อแบรนด์ brand loyalty อย่างถาวรเลยก็ได้นะ นี่คือโอกาสทองของคู่แข่งค่ะ และในขณะเดียวกันก็เป็นแรงกดดันมหาศาลให้อาซาฮิต้องรีบแก้ไขสถานการณ์ แล้วก็กลับมาให้ดีกว่าเดิม แกร่งกว่าเดิม เพื่อทวงส่วนแบ่งตลาดคืนค่ะ แล้วก็อีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือมีรายงานว่าคู่แข่งอย่างคิรินและซัปโปโรเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบด้านโลจิสติกไปด้วยเหมือนกัน แม้จะน้อยกว่าอาซาฮิก็ตามนะคะ เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นว่าปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่อาซาฮิเพียงเจ้าเดียว แต่อาจจะอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานที่ใช้ร่วมกัน เช่น บริษัทขนส่งเจ้าเดียวกัน หรือที่เรียกว่า Third Party Logistics 3PL ซึ่งเป็นบริษัทภายนอกที่รับจ้างจัดการเรื่องขนส่งและคลังสินค้าให้หลาย ๆ บริษัท อาจจะเป็นที่ 3PL นี้ก็ได้ที่โดนโจมตี หรือมีปัญหาภายใน นี่อาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบของทั้งอุตสาหกรรมเลยค่ะ ที่ต้องช่วยกันหาทางป้องกันและแก้ไข ไม่ใช่โยนความผิดให้อาซาฮิรับไปคนเดียว
การออกแบบ และการบริหารจัดการเครือข่ายภายในประเทศของอาซาฮิเอง ที่อาจจะรวมศูนย์เกินไป หรือมีมาตรฐานความปลอดภัยต่ำกว่าที่ควรจะเป็น การสื่อสารที่ล่าช้าและคลุมเครือ ก็เป็นความรับผิดชอบโดยตรงของอาซาฮิที่ต้องจัดการภาวะวิกฤตให้ดีกว่านี้ จะไปโทษปี่โทษกลองโทษระบบภายนอกอย่างเดียวคงไม่ได้ครับ บทเรียนสำคัญที่สุดที่ผมเห็นคือต้องกลับมาให้ความสำคัญกับความมั่นคงภายใน หรือ resilience ให้มากกว่าแค่การไล่ตามประสิทธิภาพสูงสุดเพียงอย่างเดียว ต้องลดการพึ่งพาระบบใดระบบหนึ่งมากเกินไป และต้องเข้มงวดกับการตรวจสอบความปลอดภัยของคู่ค้าทุกรายใน supply chain ด้วย นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ
ดิฉันเห็นด้วยเต็มที่เลยค่ะว่าต้องเรียนรู้ ต้องปรับปรุง ต้องสร้าง resilience ให้มากขึ้น แต่ดิฉันยังยืนยันมุมมองเดิมนะคะว่า วิกฤตครั้งนี้แม้จะเจ็บปวด แต่ก็เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีเลย ที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในระยะยาว อาซาฮิถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องยกเครื่องระบบ IoT OT ที่อาจจะเก่าเก็บล้าสมัยมานานแล้ว และต้องกลับมาทบทวนโมเดล Just in Time ที่ใช้กันมานานว่าจะปรับปรุงให้มันยืดหยุ่น และรับมือกับความไม่แน่นอนได้ดีขึ้นได้อย่างไร นี่คือโอกาสทองในการสร้างระบบใหม่ ที่ไม่ใช่แค่มีประสิทธิภาพ แต่ต้องมั่นคงและปลอดภัยกว่าเดิมด้วยค่ะ และผลพลอยได้ที่สำคัญคือเหตุการณ์นี้จะเป็นเหมือนระเบิด ที่ปลุกให้บริษัทต่างๆ ทั่วญี่ปุ่นรวมถึงในไทยเอง ตื่นตัวและหันมาลงทุนด้าน Cyber Security หรือความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์กันอย่างจริงจังมากขึ้น ซึ่งก็จะสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ให้กับบริษัทที่ให้บริการด้านความปลอดภัยเหล่านี้เติบโตขึ้นด้วยค่ะ
โอกาสที่ว่ามาเนี่ยมันคุ้มกันแล้วเหรอครับ กับความเสียหายระดับหายนะที่เกิดขึ้น เงินหายไปวันละพันล้านบาท มูลค่าบริษัทในตลาดหุ้นร่วงไปกว่า 1.6 หมื่นล้านบาทภายในไม่กี่วัน ชื่อเสียงที่สั่งสมมานานหลายสิบปีก็แทบจะป่นปี้ไปกับตาเลยนะครับ การกู้คืนระบบให้กลับมาทำงานได้ปกติก็เรื่องหนึ่ง แต่การกู้คืนความเชื่อมั่นของลูกค้า คู่ค้าและนักลงทุนเนี่ย โอ้โห มันต้องใช้เวลาใช้เงิน ใช้ความพยายามอีกมหาศาลนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่สะดุดล้ม แต่มันล้มแบบหน้าคว่ำเลย จะเรียกว่าโอกาสได้อย่างไรครับ
ดิฉันไม่ได้ปฏิเสธความเสียหายเลยค่ะ มันหนักหนาสาหัสจริง ๆ แต่ดิฉันมองว่ามันอาจจะเป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลที่แท้จริง ซึ่งต้องมาพร้อมกับความปลอดภัยที่เข้มแข็งขึ้น แรงผลักดันให้เกิดการลงทุนครั้งใหญ่ในเรื่องที่ดูเหมือนไกลตัวอย่าง Cyber Security เนี่ย มันมักจะต้องมาจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญแบบนี้ละค่ะ ถึงจะทำให้ผู้บริหารระดับสูงเห็นความสำคัญจริง ๆ ถ้าอาซาฮิสามารถเรียนรู้บทเรียนครั้งนี้ได้อย่างรวดเร็ว ลงทุนปรับปรุงระบบอย่างจริงจัง และสื่อสารสร้างความมั่นใจกลับคืนมาได้ พวกเขาอาจจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมก็ได้นะคะ ในอนาคต ความสามารถในการพิสูจน์ให้ลูกค้าและคู่ค้าเห็นว่า supply chain ของตัวเองนั้น มั่นคง ปลอดภัยไม่ล่มง่ายๆ เนี่ย จะกลายเป็นจุดแข็ง และความได้เปรียบทางการแข่งขันที่สำคัญ ไม่แพ้เรื่องราคาหรือรสชาติของสินค้าเลยทีเดียวค่ะ
ขอกลับมาที่ประเด็นระบบ Just in Time อีกการนะครับ ที่คุณบอกว่าหลักการมันดี แต่การนำไปใช้ของอาซาฮิมันมีปัญหาต้องจัดการความเสี่ยงให้ดีขึ้น ผมยังติดใจอยู่ดีว่า ในโลกที่ภัยคุกคามทางไซเบอร์มันรุนแรงและคาดเดาได้ไม่ได้ขนาดนี้ การใช้ระบบที่แทบไม่มีสต็อกสำรองเลย มันยังคุ้มค่ากับความเสี่ยงจริง ๆ หรือครับ ผลกระทบที่เกิดกับร้านค้ารายย่อยมันสาหัสเกินไปนะครับ ประสิทธิภาพที่ได้มา มันแลกกับความเปราะบางที่พร้อมจะพังทลายได้ทุกเมื่อ มันถูกต้องแล้วหรอครับ
ดิฉันคิดว่าเราต้องแยกกันระหว่างแนวคิด concept กับการปฏิบัติ execution นะคะ แนวคิดของ JIT คือการลดความสูญเปล่าทุกรูปแบบ ซึ่งโดยหลักการแล้วมันดีต่อทั้งธุรกิจและสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำ แต่การนำไปปฏิบัติแบบสุดโต่งเกินไป ยึดติดกับตัวเลขประสิทธิภาพจนไม่เผื่อเหลือเผื่อขาด ไม่มีแผนสำรอง B C D ที่แข็งแรงพอรองรับ อันนั้นแหละค่ะคือปัญหา วิกฤตครั้งนี้จะสอนให้ทางอาซาฮิและบริษัทอื่น ๆ ที่ใช้ JIT ต้องหันมาทำ JIT แบบมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น อาจจะต้องยอมมีสต็อกสำรองในจุดยุทธศาสตร์บางจุดที่สำคัญ หรือพัฒนาระบบสั่งซื้อและจัดส่งสำรองที่พร้อมใช้งานได้ทันที เมื่อระบบหลักล่ม มันคือการหาจุดสมดุลใหม่ระหว่างประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นค่ะ
แล้วเรื่องความรับผิดชอบล่ะครับ สรุปแล้วโทษใครดี ความผิดพลาดของอาซาฮิล้วนๆหรือเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของอุตสาหกรรมกันแน่ ผมยังให้น้ำหนักไปที่การตัดสินใจภายในของอาซาฮิเองนะ ทั้งเรื่องการรวมศูนย์ระบบในประเทศที่กลายเป็นจุดอ่อนใหญ่ และการสื่อสารในภาวะวิกฤตที่ดูเหมือนจะสอบตกไปหน่อย
ดิฉันมองว่ามันซับซ้อนกว่าจะชี้ชัดไปที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ การที่คู่แข่งก็โดนผลกระทบไปด้วยมันเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าอาจจะมีปัญหาที่โครงสร้างพื้นฐานร่วมกันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายโทรคมนาคม หรือบริษัท 3PL ที่ให้บริการหลายเจ้าพร้อมกัน และการที่ธุรกิจในต่างประเทศรอดมาได้ก็แสดงให้เห็นว่าอาซาฮิมีองค์ความรู้และมีความสามารถในการป้องกันตัวเองอยู่แล้ว เพียงแต่อาจจะยังไม่ได้นำมาตรฐานความปลอดภัยระดับเดียวกันนั้น มาปรับใช้กับระบบภายในประเทศของตัวเองอย่างเข้มงวดพอ มันน่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากทั้งปัจจัยภายนอกและภายนอก ผสมผสานกันค่ะ
ไม่ว่าต้นตอที่แท้จริงจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภคและร้านค้ามันคือเรื่องจริงนะครับ ผู้บริโภคผิดหวัง หาซื้อเบียร์ยี่ห้อโปรได้ ร้านค้าเดือดร้อน ขาดรายได้ บางร้านอาจจะต้องปิดตัวลง ความภักดีต่อแบรนด์ที่เคยมีให้อาซาฮิก็สั่นคลอนอย่างรุนแรง ใครจะเป็นคนรับผิดชอบความเสียหายในส่วนนี้ล่ะครับ
ถ้ามองในมุมของพลวัตตลาดนะคะ คู่แข่งอย่างคิริน ซัปโปโร หรือแม้แต่ซันโทรีก็ได้รับโอกาสทองไปเต็มๆเลยค่ะ ถ้าพวกเขามีสินค้าพอขายนะคะ ผู้บริโภคเองก็ได้โอกาสลองสินค้าใหม่ๆ ที่อาจจะไม่เคยคิดจะลองมาก่อน ตลาดเบียร์ในญี่ปุ่นที่อาจจะค่อนข้างนิ่งมานาน ก็เกิดการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นทันที ซึ่งในระยะยาวแล้ว การแข่งขันที่สูงขึ้นอาจจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคเองก็ได้นะคะ ทั้งในเรื่องราคา คุณภาพ และตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้น มันเป็นการเขย่าตลาดครั้งใหญ่ที่น่าจับตามองมากๆค่ะ
แล้วถ้าหันกลับมามองที่บ้านเราประเทศไทยล่ะครับ ธุรกิจไทยโดยเฉพาะในห่วงโซ่อุปทานอาหาร เครื่องดื่ม ค้าปลีก หรือแม้แต่อุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่อาจจะใช้ระบบการจัดการคล้าย ๆ กับอาซาฮิเนี่ย มีความเสี่ยงแบบเดียวกันนี้ซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ เราพึ่งพาผู้ให้บริการรายนอก vendor หรือบริษัทขนส่ง 3PL เจ้าใดเจ้าหนึ่งมากเกินไปหรือเปล่าครับ ระบบ IT กับ OT ของเราเชื่อมต่อกันอย่างปลอดภัยพอหรือยังครับ
โอ้โห นี่เป็นคำถามที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ และดิฉันคิดว่าผู้ประกอบการไทยทุกคนควรต้องถามตัวเองเลย บทเรียนจากอาซาฮิมันดำข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเราแน่นอนค่ะ ทั้งเรื่องความสำคัญของการวางแผน ความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Planning BCP เรื่องการสื่อสารในภาวะวิกฤตที่ต้องโปร่งใสและรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดคือ ความจำเป็นเร่งด่วนในการลงทุนด้าน Cyber Security อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่กลาง หรือเล็กก็ตาม การโจมตีทางไซเบอร์มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องของฝ่าย IT อีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันคือความเสี่ยงทางธุรกิจที่กระทบได้ทั้งองค์กร และทั้งห่วงโซ่อุปทานจริง ๆ ค่ะ
สรุปในมุมของผมนะครับ เหตุการณ์อาซาฮิเป็นเหมือนเสียงระฆังเตือนภัยดัง ๆ เลยว่า ความมั่นคงพื้นฐานคือหัวใจที่สำคัญที่สุด การมุ่งเน้นแต่ประสิทธิภาพ หรือการลดต้นทุนเพียงอย่างเดียว โดยละเลยการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างรอบด้านเนี่ยอาจนำมาซึ่งหายนะทางธุรกิจที่ประเมินค่าไม่ได้ ธุรกิจไทยต้องกลับมาทบทวนหาจุดสมดุลที่เหมาะสมระหว่างประสิทธิภาพ ความยืดหยุ่น และความมั่นคงปลอดภัยอย่างจริงจังครับ ต้องมองเรื่อง business continuity และ cyber security เป็นวาระสำคัญระดับยุทธศาสตร์ขององค์กร ไม่ใช่แค่เรื่องของฝ่ายปฏิบัติการนะครับ
ค่ะ ส่วนในมุมของดิฉัน ดิฉันมองว่าวิกฤตคือส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในโลกธุรกิจยุคดิจิทัลที่ทุกอย่างเชื่อมถึงกัน การพยายามหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทั้งหมดเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่กุญแจสำคัญคือการเรียนรู้ การปรับตัว และการลงทุนอย่างชาญฉลาดในเทคโนโลยีและกระบวนการ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนอยู่เสมอ วิกฤตอาซาฮิแม้จะเลวร้ายนะคะ แต่ก็เป็นโอกาสอันดีในการสร้างความแข็งแกร่งจากภายใน และยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยของทั้งอุตสาหกรรมให้สูงขึ้น เพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะ
ไม่ว่าเราจะมองต่างกันในรายละเอียดอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันชัดเจนคือ เหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนราคาแพงมหาศาลสำหรับทุกธุรกิจทั่วโลกจริง ๆ การโจมตีทางไซเบอร์ ไม่ใช่แค่ปัญหาทางเทคนิคของฝ่ายไอทีอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือความเสี่ยงระดับยุทธศาสตร์ขององค์กร ที่สามารถส่งผลกระทบอย่างรุนแรงได้ตั้งแต่ห้องประชุมผู้บริหาร ไปจนถึงปากท้องของผู้บริโภคปลายทางและร้านค้าเล็ก ๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจเลยครับ
แน่นอนค่ะ และเรื่องราวของอาซาฮียังไม่จบนะคะ ยังมีอีกหลายประเด็นที่น่าติดตาม ทั้งกระบวนการฟื้นฟูระบบทั้งหมด การจัดการกับประเด็นข้อมูลที่อาจรั่วไหล ซึ่งอาจนำไปสู่การฟ้องร้องและความเสียหายเพิ่มเติมได้นะคะ และที่สำคัญคือ การปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจในระยะยาวของอาซาฮิเพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่น และกลับมาแข่งขันในตลาดได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่ง Meridian จะคอยติดตามและนำมาวิเคราะห์ให้คุณผู้ชมฟังกันต่ออย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ บทเรียนจากอาซาฮิมีความสำคัญกับธุรกิจในประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้นะครับ และถ้าคุณชื่นชอบการพูดคุยเรื่องธุรกิจแบบเข้มข้น เจาะลึกและรอบด้านแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง Meridian ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ